สวัสดีค่ะ ได้เวลาของศิลป์สโมสรแล้วนะคะ แน่นอนละค่ะว่าวันศุกร์แบบนี้นะคะ เรามาพร้อมกับประเด็นร้อนๆที่น่าสนใจตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา วันนี้อยู่ด้วยกันอภิยาฉายจันทิพย์นะคะ ข้างดิฉันคุณอดิศรสุขสมอาจมาเหมือนเดิมและคุณอาทิตย์กลิ่นวิชิต วันนี้มากันสามอเลย
อ่าครับ
มาเปิดประเด็นที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามาประมวลกันดีกว่าว่ามีประเด็นอะไรที่เป็นไฮไลท์แล้วน่าคิดต่อกันบ้างนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสังเกตหน้าจอตลอด
ฮะ
สาม เดือนที่ผ่านมานี้นะคะ ข้างล่างของทีวีดิจิตอลเนี่ยเขาจะขึ้นว่ากำลังอยู่ในช่วงทดลองออกอากาศนะคะ แน่นอนว่าเห็นภาพความเปลี่ยนแปลงแน่ๆ หลายคนมองว่าเนี่ยแหละเป็นก้าวสำคัญที่จะก้าวกระโดดนะคะวงการสื่อสารมวลชน
อืม ฮะ
ที่ไหนได้ไปเป็นมาเสียงบ่นตามมาอีกเยอะเลยนะ คุณอาทิตย์คุณอดิศร
ครับ
ฮะก็ค่อนข้างมีหลายอย่างนะคุณวิสอนดูดูครบไหมฮะทั้ง
อ่า
อ่ะ
ยี่สิบ ยี่สิบห้าช่องยี่สิบสี่ช่องสามสิบหกช่องที่เขาออก
คือ
ผ่านผ่านบ้าง
กันมา
ได้ดูเป็นดูผ่านจานซึ่งก็
ไหม ค่ะ
ครับผม
เขาก็มีให้ดูเหมือนกันซึ่งผมดูส่วนใหญ่เจอแต่ละครเกาหลีนะ
อ่า อืม
เออกลับบ้านดึกๆไปเนี่ยละครเกาหลีเต็มไปหมดเลย
คือ คือกดไปช่องไหนก็ละครเกาหลีเอ๊ะเราอยู่ประเทศไทยหรือเปล่า
เออ เยอะไปหมด เออนั่นแหละสิ
บางทีไม่รู้ด้วยซ้ำว่าดูช่องอะไรอยู่แต่กดมาเนี่ย
อ่า
ใช่
เนื้อหาก็จะคล้ายๆกันละ
บางคนเขา
ใช่
นะ
มองว่าเอ๊ะเราเดี๋ยวนี้รีโมทมันมีกด favorite ได้จะมีคนทำตารางส่วนตัวดูหรือเปล่ากูถ้าทำจริงเนี่ยคือเป็น
ค่ะ ดิฉันว่ามี
ผู้ลูกค้าต้องมอบโล่เลยนะ
อาจจะต้องเขียนโจทย์แล้วแปะไว้ข้างจออะไรถึง
ขนาดนั้นเลย
อ่า
ขั้นนั้นเพราะ
ใช่ไหม
อ่า
อย่างหนึ่งมันเกิดความสับสนของตัวเลขด้วยนะคุณอาทิตย์ว่าช่องที่
ใช่ใช่
อืม
ประมูลได้เนี่ยตกลงมันดูผ่านเลขเนี่ยจะเจอกันจริงหรือเปล่า
อ่าเพราะจริงๆมันคือแล้วแต่ว่าระบบฮะถ้าดูผ่านเสาหรือ
ค่ะ
box set ของทีวีดิจิตอลธรรมดาเนี่ยยังไงก็คือตามที่กสทชประกาศนะครับแต่ว่าพอเป็นจานดาวเทียมขึ้นมาเนี่ยก็คือแล้วแต่ว่าคุณใช้แล้วแต่
อ่ะ ค่ะ
อืม
บุญกรรมว่าคุณใช้กล่องอะไรนะต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าคือช่องในของ
ครับ
box set ของทีวีจานดาวเทียมเนี่ย
ค่ะ
เขาซื้อกันได้แล้วเขามีการซื้อกันนะฮะก็จะเห็นว่าแต่ละช่องก็จะพยายามจะซื้อให้ตัวเองไปอยู่ในช่องต้นๆแต่ว่าเขาไม่สามารถซื้อได้ทุกบล็อกอะไรอย่าง
อืม
ค่ะ
นั้นเป็นต้นฮะทีนี้มาดูว่าปัญหาที่ออกอากาศที่ผ่านมาสามเดือนจริงๆแล้วมันมีอะไรบ้างนะครับคือ
ครับ
ก็จะมีการเปิดประมูลกันไปนะอย่างที่เราเห็นกันไปว่าเปิดประมูลไปประมาณสามสิบหกช่องแล้วก็ยี่สิบสี่ช่องธุรกิจเนี่ยนะครับมีมูลค่ากว่า ห้าหมื่น ล้านบาทนะคุณอภิยาคุณวิศร
ครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วคนก็มองว่านี่อาจจะเป็นโอกาสใหม่ๆในวงการทีวีอาจเป็นโอกาสใหม่ๆของผู้ประกาศเป็นโอกาสใหม่ๆของนักข่าวของคนทำทีวียุคปัจจุบันแต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็มีเรื่องของการแข่งขันเข้ามานะเราไปดูผลการสำรวจเรตติ้งของโทรทัศน์ทีวีดิจิตอลนะครับในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาของ
อืม
เอ จี บี Nielsen นะครับกันหน่อยว่าต้องบอกว่า
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นผลสำรวจเฉพาะช่องดิจิตอลนะครับโดยไม่รวมช่องที่ออกอากาศคู่ขนานไปในระบบเอ่ออนาล็อกด้วย
ฮะ
คือไม่ได้รวม
อ่า
อ่าก็จะไม่มีไทย
เรา
พี บี เอสไม่มีช่องเจ็ดช่อง
ค่ะ
อืม
เก้าอะไรแบบนี้นะครับก็จะเห็นกันแบบนี้
อ่าส่วนตัวผมไม่แปลกใจนะอันดับหนึ่งอันดับสองนี่รู้สึก
เออ
คือเขามีคอนเทนต์อยู่แล้ว
นะ อ่าเขามีคอนเทนต์อยู่แล้วก็คืออันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยก็จะเห็นอย่างในห้าคืออย่าง
แข็งแกร่ง
Workpoint กับ
ค่ะ
ช่องแปดของ อาร์ เอส นะฮะก็จะเป็นอันดับหนึ่งอันดับสอง
อืม
คือเขาก็มีประสบการณ์ในแวดวงของเขาอยู่
ฮะ
ใช่ครับผมวันนี้ก็คือน่าแปลกใจน่าแปลกใจคือ
ค่ะ
อืม
ไอ้ที่คาดคิดว่าเขาจะอยู่อันดับต้นๆน่ะ
ต้นต้น
อ่ามีชื่ออยู่แล้ว
หายไปเพราะว่าผู้ผลิต
อ่า
ไป
หน้าเก่าอย่าง
ค่ะ
อย่างอ่าอย่างช่องสามว่ากันแบบนั้น
อ่าอ่าอ่า
ครับ
หายไปกลับไปอยู่ช่วงอันดับท้ายตารางนะครับพูดเหมือนฟุตบอล
อืม ครับ
แต่คืออยู่ในอันดับไม่ไม่ติดในหนึ่งในสิบอันดับด้วยซ้ำนะ
ค่ะ
อืม
ฮะก็คือติดอยู่ในแบบว่าตั้งแต่สิบเอ็ดถึงยี่สิบนะฮะทั้งสี่ช่องเลย นะครับแม้ว่าคนจะคาดหวังว่าเขาน่าจะเป็นผู้นำในตลาดนี้นะครับผม
อืม ครับ
ซึ่งอันนี้ตัวเลขเนี่ยก็อาจจะบอกว่ายังไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ายังมีความไม่แน่ไม่ชัดเจนในเรื่องของการวัดผลอยู่ว่าพอเลขช่องมันต่างกันไปจะวัดผลกันยังไงแบบไหนให้ชัดเจนนะครับผมแต่ถ้ามาดูนะฮะเราก็จะเห็นว่าอันอันดับแรกๆเนี่ยเป็นของผู้ผลิตหน้าใหม่หมดเลยนะครับผมและต่อให้ถ้ารวมแล้วนะครับของของถ้าเกิดมีช่องที่ออกอากาศในระบบอนาล็อกไปแล้วเนี่ยอันดับ
ค่ะ
ผู้ผลิตหน้าใหม่เนี่ยก็ยังหายใจผู้ผลิตหน้าเก่าอย่างช่องสามช่องเจ็ดแบบหายใจรดต้นคอทีเดียว
ค่ะ
ฮะ
นะส่วนหนึ่งถ้ามาดูคอนเทนต์การลักษณะของรายการที่ช่องอย่าง Workpoint ช่องแปดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วคุณพิยาที่เราคาดกันว่าน่าจะเป็นแบบว่ามีเนื้อหาที่แตกต่างน่าจะขายได้ในช่องทีวีดิจิตอล
อืม อืม อ่าไปโดนคตินะตอนแรกจะมีอะไรใหม่ๆ
ใช่
ตกลงเหมือนกันไหม
ใช่ไหม
จริงๆแล้วก็คือเป็น
คุณว่าคล้ายไหม
ลักษณะคล้ายๆกันก็คือกลายเป็นว่ารายการที่ขายดีเนี่ยคือกลายเป็นเอ่อ
ครับ
เกมโชว์
เกมโชว์เป็นละครเมโลดราม่า
ละคร
ค่ะ
อ่า
ซะมากกว่านะฮะซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างจากช่องปกติที่เราดูกันอยู่เลยนะคุณพิยาคุณอดิศร
พูดถึงละครนี่คือตัวนักแสดงตอนนี้ก็เลยหมุนทั่วเหมือนกันนะคะ
ครับ อืมฮะ
ฮะ
สำหรับใครไม่ได้มีสังกัดนี่เปิดไปแล้วก็เข้าใจผิดเหมือนกันว่าเอานี่ฉันดูช่องอะไรอยู่ประมาณ
ใช่ มีละคร
ฮะ
นั้น
รีเมคตามออกมาอีกมากมายนะฮะซึ่งอันเนี้ยจริงๆการที่เราเห็นผู้ผลิตหน้าเก่าไม่สามารถยึดครองพื้นที่อันดับต้นๆได้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกันนะฮะเพราะทำให้
ค่ะ อ่า
คุณประวิตรมาลีนนท์นะครับซึ่งเป็นกรรมการบริหารของ
ค่ะ
บี ซี World ซึ่งดูแลช่องดิจิตอลเนี่ย
ครับ
ทั้งหมดของช่องสามนะครับก็บอกว่าให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไม่นานนี้นะฮะว่าต่อไปนี้เนี่ยทีวีดิจิตอลเนี่ยน่าจะลำบากแน่เพราะนอกจากเจอผลกระทบของเรื่องเศรษฐกิจและก็การเมืองและก็บรรยากาศเนี่ยทำให้เอเจนซี่สปอนเซอร์ต่างๆไม่ลงงบโฆษณาเท่าไหร่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ยังมาเจอปัญหาเรื่องของการแข่งขันกันเองด้วยเพราะว่าเปิดมาทีเดียวช่องธุรกิจ
อืม
ยี่สิบสี่ ช่อง
ค่ะ
แข่งกันเองบทในครั้งเดียวเนี่ยทำให้แบบต้องมาแย่งเม็ดเงินกันนะฮะน่าจะมีการ
อืม ครับ
ออกมีการเสนอแนะด้วยบอกว่าน่าจะมีการเปิดประมูลใหม่นะล้างไพ่ดีกว่าเปิดประมูลใหม่
ฮะ
อ้าว
ประมูลทีละห้าช่องจนกว่าตลาดจะค่อยๆโตไปจนกว่าทุกคนจะอยู่ได้
ค่ะ แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงไอ้ที่มีอยู่ทำไงคุณหยุดไว้หรอหยุดไว้ก่อนเหรอ
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันเพราะนี้เป็นเป็นมันเป็น
มันย้อนอดีตไม่ได้หรือเปล่า
อันนี้เป็นแนวคิดก่อน
ใช่นี่เป็นข้อเสนอเฉยๆนะครับ
ฮะ
คือช่องสามเนี่ยเขาอาจจะพบปัญหาระระระลอกใหญ่กว่าเพื่อนเพราะว่าอย่าลืมว่าเขาก็ประมูลได้หลายช่อง
ครับ
ใช่
แล้วเนื้อหาเนี่ยแค่ต้องแข่งกันเองเนี่ยก็แย่แล้ว
อืม อืม
ใช่
นี่ยังต้องแข่งกับช่องอื่นๆอีก
ของตัวเองใช่
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยประเด็นเรื่องเนื้อหาเนี่ยสำคัญเพราะมันเห็นเรื่องของความไม่พร้อมเกิด
ครับ
ค่ะ
ขึ้นในหลายๆส่วนนะครับอย่างเช่นอย่างระยะแรกอย่างช่องของไทยอย่างของบริษัทไทยทีวีในเครือทีวีพูเนี่ยก็ประมูลได้ช่องข่าวกันเข้าไปใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นช่อง ที เอช วี ร่วมกับเอ่ออย่าง Post Publishing จะทำข่าวด้วยกัน
อ่าใช่ตอนแรกใช่ไหม
นะครับผมแต่กลายเป็นว่าเกิดปัญหาขัดแย้งนะจนต้องเปลี่ยนมือผู้ผลิตเป็นอีกรายหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะฮะแล้วก็โดนกสทชจับตาด้วยว่าอ้าวทำไมตอนแรกๆมาบอกว่าเป็นช่องข่าวทำไมมีรายการบันเทิงสัดส่วนรายการบันเทิง
ฮะ
อืมอืม
มากกว่า ก็ต้องมีการปรับผังกันยกใหญ่นะครับผม
ครับ
ขณะเดียวกันนะฮะยักษ์ใหญ่อย่างช่องสามที่คุยกันไปเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
พอบนแพลตฟอร์มของทีวีกสทชเนี่ยเขาด้วยความว่าเป็นคนบริษัทกันกับช่องที่ออกอากาศระบบอนาล็อกเขาก็เลยไม่ให้ออกอากาศคู่ขนานทีนี้มีสี่ช่องต้องหาเนื้อหามาเติมกลาย
อืม อืม
อืม
เป็นว่าเอารายการเก่าๆมา rerun
อ่า
เอารายการเกมโชว์ละครเก่าๆเงี้ยมา
อืม ค่ะ
rerun ละครเกาหลีละครจีนแบบนี้นะฮะ
ครับ
ก็ทำให้กสกสทชเพ่งเล็งอีกว่า
อืม
อืม
เอ๊ะนี่เท่ากับการเอาเปรียบผู้บริโภคหรือเปล่า
อืม
นี่เป็นของเก่า rerun ไปหมดแล้วไม่ได้มี
อืม
ค่ะ
การลงทุนใหม่เลยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะก็ต้องมีการปรับผังกันช่วงเดือนตุลาคมนะฮะ
อ่า
ส่วนหนึ่งเพราะว่าความไม่พร้อมในเรื่องของการจัดทำเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยแหละครับผม
ค่ะคือแรกๆเนี่ยก็อาจจะให้เออเหมือนว่าเอาที่มีอยู่เนี่ยมารีรันไปก่อนได้สักระยะเดือนสองเดือน
อ่า
ฮะ
แรกที่เราเห็น
ใช่
อืม
สักพักก็ต้องค่อยๆเติมเนื้อหาแต่กลายเป็นว่าพอระยะเวลานานเข้าหลายรายการก็ยังรีรันอยู่
ครับ
ใช่ครับเพราะกลายเป็นว่า
เนาะ อืมเป็นปัญหาเหมือนกัน
ว่าหาหาผู้ผลิตไม่ทันเหมือนกัน
ค่ะ
อืมครับ
นะครับผม อ่าจริงๆก็มีปัญหาอื่นๆนะอย่างที่เราคุยไปตอนต้นเรื่องของเอ่อเลขช่องต่างๆเรื่องของเอ่อการรับชมผ่าน
เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอืม ค่ะ
box set ไม่เข้าใจใช่
ดูยังไงไม่เข้าใจจะหากันเจอหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเนื้อหาที่
อ่า อืม
ครับ
ว่ายังอยู่ภายใต้การควบคุมนะเป็นทีวีดิจิตอลนี่ออกอากาศก็คือดูกันได้ทั่วประเทศเหมือนกับฟรีทีวี
อ่า
แล้วเนื้อหามันจะนำเสนอได้แค่ไหนอย่างเช่นคุณอดิศรเมื่อกี้พูดถึงขึ้นมาช่องนึงแล้วที่ว่าโอ้โหเนื้อหาละครเขาค่อนข้างจะแซ่บขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน
อืม อ่าครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ยังต้องระวังนะคุณอาทิตย์เพราะว่าอย่างล่าสุดก็มีกรณีนะคะฮอร์โมนพูดชื่อได้เลย
ครับ
อืม
แล้วกันเนาะเพราะว่าเป็นกระแสอยู่สำหรับซีรีส์วายวาวุ่นเนี่ยอย่างตอนแรกถ้าจำกันได้อย่างเงี้ยนะคะเนื้อหาค่อนข้างแรงมันแรงเพราะว่าพฤติกรรมของตัวละครเนี่ยยังอยู่ในวัยคอซองไงคุณนึกออก
ฮะ ครับ
ครับ
ไหม
ฮะ
แล้วมันก็มีเรื่องราวของเพศสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนเรื่องของการป้องกันการเรื่องเพศเรื่องตบตีความรุนแรง
อืม อืม ครับ
ซึ่งคนดูกลุ่มนึงยืนยันว่าก็มันเป็นเรื่องจริงปัจจุบันมันนำเสนอได้
อ่า
อ่าสะท้อนสังคม
แต่คนใช่คุณแต่คนอีกจำนวนมากรวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครองบอกว่าเอาก็บางเรื่องก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องให้ดูนี่ดูแล้
ครับ อืม
เออ
วจะทำตามหรือเปล่า
ฮะ
และอย่างนี้คนดูต้องเซ็นเซอร์ตัวเองไหมหรือ
อืม ฮะ
อ่า
ต้องเป็นกสทช.
อืม
อ่าอะไรอีก
ซึ่งคุณจำซีซั่นแรกได้ไหม
ก็คือโดนโดนเรียกเทปไปตรวจแหละฮะแต่ว่าด้วย
โดนเรียกตรวจสอบ
ด้วยกระแสก็เลยทำให้ไม่มีการ action อะไร
ใช่ค่ะเหมือนตอนนั้นเนี่ยเขาจะ
ฮะ